สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็เพื่อนๆคงจะรู้แล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่าจ๋าออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะจ๋าออกมาทำอะไรนะคะจ๋าออกมาช้อปปิ้งนะคะ ทุกคนก็ช้อปปิ้งของตกแต่งบ้านนะคะฤดูใบไม้ผลินะคะ เพราะว่าฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเริ่มตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะจ๋ายังแบบยังไม่ได้เริ่มตกแต่งบ้านเลยนะคะ ปีนี้นะคะก็เดี๋ยวจ๋าจะเข้าไปที่ร้านไมเคิลนะคะ ทุกคนไปดูของตกแต่งบ้านนิดๆหน่อยๆนะคะ ปีนี้จะพยายามไม่ช้อปปิ้งของแต่งบ้านเยอะนะ เพราะว่าแบบของตกแต่งบ้านที่จ๋ามีอยู่แบบค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้แบบเท็กซัสอากาศดีมากทุกคนประมาณ สิบสี่ องศานะคะ คือแบบ มันอากาศดีทุกคนแดดนี่แบบเปรี้ยงเลยนะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆเนี่ยจ๋าจะทำความสะอาดบริเวณลานหลังบ้านนะคะจ๋าจะได้เอาแบบเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์เบาะอะไรต่างๆ มาจัดแล้วก็ตกแต่งหลังบ้านนะคะ เพราะว่าแบบช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานะคะเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งลานหลังบ้านคือเราเอาเก็บหมดเลยนะคะ เพราะว่าแบบมันเราก็ไม่ได้นั่งอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวนะช่วงนั้นนะจ๋าก็แบบเอาไปเก็บหมดนะคะ แล้วก็ พออากาศเริ่มดีขึ้นนะคะ เหมือนช่วงฤดูใบไม้ผลิช่วงตอนนี้เนี่ย สิบสี่ องศาทุกคนอากาศดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะได้เอาเฟอร์นิเจอร์ <laughs> จัดแต่งบริเวณที่ลานหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะ เราจะได้แบบนั่งหลังบ้านนะคะ enjoy นะคะ บริเวณหลังบ้านนะคะแต่ว่าแบบอากาศมันดีมากๆเลยช่วงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจ๋าจะเข้าไปในเอ่อเอ่อร้านไมเคิลนะคะ ชื่อร้านเหมือนชื่อพ่อไมค์ จ๋ายังไม่ถึงบ้านเลยทุกคนแวะมารับลูกก่อนนะคะ วันนี้แบบช้อปปิ้ง enjoy มากทุกคนแบบเดินเรื่อยๆนะคะ ดูของไปเรื่อยๆ เพราะว่าแบบไม่รีบนะคะ ปกติจ๋าไป ช้อปปิ้งนะคะ ซื้อของแต่งบ้านหรือว่าอะไรเนี่ย ก็คือแบบจะแบบรีบๆนะคะ เพราะว่าลูกไปด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้แบบเดินแบบ enjoy มากเลยทุกคนได้ของแบบก็ไม่เยอะนะคะจ๋าไปซื้อของมาวันนี้ก็ได้ของแต่งบ้านไม่เยอะนะคะ ยังแปลกใจอยู่ปกติเวลาจ๋าไปซื้อของแต่งบ้านนะคะ ก็ซื้อมาก็ได้มาหลายชิ้นติดไม้ติดมือมานะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ได้มาไม่กี่ชิ้นนะคะ ทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าจ๋าสั่งออนไลน์ <laughs> จ๋าสั่งของออนไลน์ด้วยแล้วแหละ เพราะว่า <laughs> สั่งไปสองสามอย่างนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาส่งพรุ่งนี้ ก็ที่ไมเคิลนะคะจะได้เป็น ดอกไม้แห้งมานะคะ ทุกคนได้มาสามกิ่งนะคะ นี่สวยไหมคะทุกคนโอ้ยดอกไม้แบบ สีสวยเนาะจริงๆแล้วจ๋าอยากได้เป็นแบบออกสีชมพูกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ว่ามันไม่มีนะ สีนี้ก็สวยทุกคน นี่เห็นไหมคะ สวยอยู่นะ อุ้ย จะได้มาสามกิ่งนะคะ ทุกคนสีสวยมากที่ร้าน พ่อไม้ร้านไมเคิล <laughs> ร้านพ่อไม้ แล้วก็จะได้อ่าไข่อีสเตอร์มานะคะมาตกแต่งได้มาเป็นถุงแบบนี้นะคะ นี่ไข่ลูกเล็กๆนะคะ ทุกคนมาตกแต่ง อีสเตอร์นะก็ที่ที่ Target นะคะที่ Target เนี่ยจะ แวะอ่าไปจริงๆแล้วไปเดินดูเฉยๆนะคะ ทุกคนไปเดินดูของเฉยๆแล้วก็ได้นี้มาอีกทุกคน ทุกคนบอกว่าแม่จ๋าแม่จ๋าซื้อวอลเปเปอร์มาอีกแล้วจะไปติดที่ไหน ห้องอะไรอีก ก็อันนี้เป็นวอลเปเปอร์นะคะ อันนี้ สามสิบห้า เหรียญนะคะจ๋าซื้อมาจาก Target นะคะจ๋าจะเอาวอลเปเปอร์เนี่ยไปติดในห้องเก็บเสื้อผ้าของจ๋านะคะ เพราะว่าคลิปก่อนนู้นนะคะที่จ๋า จัดแล้วก็ตกแต่งตู้เสื้อผ้าเนี่ยจ๋าติดวอลเปเปอร์แค่ฝั่งเดียวนะคะทางฝั่งทางขวามือนะคะ ทุกคนแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยมันยังไม่ได้ติดนะคะ ทุกคน จ๋าก็เลยว่าเดี๋ยวซื้อมาอีกม้วนนึงดีกว่า แล้วก็ไปติดทางผนังทางซ้ายมือนะคะ มันจะได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในตู้เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวจ๋าจะโละเสื้อผ้าที่จ๋าแบบใส่ไม่ได้แล้วนะคะ หรือว่าเสื้อผ้าที่จ๋าไม่ใส่แล้วนะคะจ๋าจะโละแล้วก็เอาไปบริจาคนะคะ ทุกคนก็เลยนะ ติดวอลเปเปอร์ซะด้วยเลย แล้วก็จะได้ทำความสะอาด จัดระเบียบห้องเก็บเสื้อผ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนก็จะได้อันนี้มาอันนี้เป็นสบู่เหลวล้างมือนะคะ ที่ Target ของ Target อ่า Target แบรนด์นะ นี่ อันนี้เป็นมีดโกนหนวดของสามีนะคะจ๋าซื้อให้สามีถุงหนึ่งครั้งก่อนเนี่ยเราซื้อมาจากเอ่อที่ Costco นะคะ เป็นแพ็คใหญ่ๆ เวลาเขาโกนแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ชอบทุกคนก็เลยแบบยังเหลืออีกตั้งหลายอันนะคะ ใช้ไม่ได้เขาไม่ใช้แล้วนะคะ ก็บอกว่าเขาชอบที่ Target มากกว่านะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ที่สามีเขาชอบจ๋าก็เลยซื้อมาให้ถุงหนึ่งนะคะ ข้างในก็มีมีดโกน สิบอันนะคะ ทุกคน จะได้อันนี้ที่ Target มา อันนี้ประมาณร้อยห้าสิบกว่าบาทนะคะ เป็นกระถางดอกไม้เล็กๆ เห็นไหมคะคนจะได้เสื้อมาสองตัวนะ สีนี้นะก็เหมาะกับฤดูใบไม้นะ เหมาะกับฤดูใบไม้ผลิ สีสดใส แล้วก็ได้มาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็สไตล์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละสีนะทุกคน อันนี้ก็จะประมาณนี้นะ สีนี้ก็สวยนะจะไปแวะที่ Ulta ด้วยนะคะ จะไปซื้อตัวคอนซีลเลอร์มานะคะ ทุกคนนี่คอนซีลเลอร์ ของ Tarte นะคะ ทุกคนใช้ดีมากทุกคนปกปิด ดีเยี่ยมเลยทุกคน อันนี้ก็ สามสิบเหรียญนะคะ ทุกคน แค่นี้สามสิบเหรียญ ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ประมาณเก้าร้อย เก้าร้อยกว่าบาทนะ นี่ก็ใช้ดีนะคะ ทุกคนแบบปิดเนียนเรียบกริบเลยทุกคน ปกปิดหมดเลยนะคะ สิวเสืออะไรนี่ใช้ดีมากๆเลย วันนี้มื้อกลางวันนะคะจ๋าจะทำพะแนงหมูนะคะ ทุกคนตั้งแต่มาอยู่ที่นี่อเมริกายังไม่เคยทำเลย ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยตำเครื่องเองเลยทุกคนนี่ ครกเบื้อนะภาษาใต้ ภาษาใต้ครกเบื้อ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ อันนี้พริกจ๋าแช่น้ำนะคะ แล้วก็เอ่อเอาเมล็ดออกแล้วบางส่วนนะคะ อย่าให้เผ็ดเกินไปนะ ใส่ไปเลย นี่ หอม กระเทียม แล้วก็ขมิ้น แล้วก็มีข่านะคะทุกคน นี่จะใส่นี้ไปด้วย ใบมะกรูดซอยไปนิดนึง เพิ่มความหอมไปอีก เดี๋ยวพอเสร็จนะคะ ก็โรยด้วยมะกรูดอีกรอบนึง พริกไทยขาว นี่ ตะไคร้ค่ะทุกคน ใส่ไปเลย เครื่องแน่นๆเยอะๆหอม นี่ ก็มีเกลือ ใส่ไปเลย นี่คน เราก็จัดการตำเลย ได้แล้วแหละทุกคน ใส่กะปิไปเลย เคย เคย ภาษาใต้กะปิเคย ใส่ไปนิดเดียวพอ ไม่เยอะ นี่ นี่ทุกคนเสร็จแล้ว พะแนงหมูทุกคนเสร็จแล้ว อร่อยมากโอ้โหตกลงรอสามีรอไม่ไหวทุกคนสามีจ๋าเข้าประชุมอยู่จ๋ากินก่อนแล้วกันนะคะทุกคนแบบ นี่ทุกคนมันน่าทานมากเลยทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ต้มซุป ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะคะ พะแนงหมูครั้งแรกออกมาโอเคเลยทุกคน แล้วก็มีไข่ลูกเขยด้วยนะคะ วันนี้สามีจ๋าเขายังไม่เคยกินเมนูนี้นะทุกคนไข่ลูกเขยแล้วก็เมนูพะแนงยังไม่ได้กินนะคะ เดี๋ยวจะให้สามีลองกินดูแต่ว่าเขายังประชุมอยู่ทุกคนจ๋าขอกินก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าหิว <laughs> เดี๋ยวจะไปรับลูกนะคะที่โรงเรียน นี่ พะแนง พะแนงหมูครั้งแรก โอ้โห สีสัน มันน่ากินนะคะทุกคน จ๋าชิมไปแล้วเมื่อกี้ ก็อร่อยอยู่นะทุกคน พริกแบบ พริกที่จ๋าซื้อมานะคะ พริกแห้ง ไม่เผ็ดเลยทุกคนแบบ กินข้าวได้อีก <laughs> พริกไม่เผ็ด เดี๋ยวกินข้าวได้อีกทุกคน โอ้โห นี่ แล้วก็หอมใบมะกรูด อืม เดี๋ยวข้าวหมดหม้อ <laughs> อร่อย อันนี้ไม่ได้ชมแบบ ไม่ได้ชมฝีมือตัวเองนะทุกคนว่ามันแบบอร่อยจริงๆพะแนงเนื้อ อืม รู้แบบนี้นะ อยากทำกินตั้งนานแล้ว อร่อยมาก อืม เดี๋ยวลอง ไข่ลูกเขยด้วย ไข่ลูกเขยก็ ครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่อยากทำตั้งแต่มาอยู่อเมริกานะ มา อืม จะต้มไข่นานไปหน่อยทุกคนแล้วมันแห้ง ไข่ลูกเขยก็อร่อย นี่จริงๆ อืม อืม อืมทุกคน มาซุป ซุปก็อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย หิวหรือว่าอร่อยกันแน่ มันอร่อยจริงทุกคน หมดจานทุกคนนี่ดูค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวจ๋าขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของจ๋าก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย